ป้านกออกไปไหนอ่ะป้านกออกไปถ่ายรูปเหรอ
อยากกินไก่ย่างกับเธอ
อยากกินไก่
น่าหิวป่ะ ข้างนอกเลยแม่ food court ข้างหน้า ขอบคุณครับ
แม่จิตรภาออกไปสิ
อะไรนะ
เอา
เสียงดีกันหมดต้องกินไข่เจียวมา
ของเยอะ พี่เปิ้ล หน้าเงียบชนะ
เราคือว่าใส่เกิน
เพื่อก็
ไม่ชอบมาซื้อทำไมต้องแพง
ขอบคุณครับ อย่าไปคุยให้นะไข่เจียวสองร้อยสี่สิบอายเขา
ต้องใส่นะ ฮะ เอามาคุณ
ขอบคุณครับ
เอาหัวใจให้โบด้วย
วันนี้ไปชุดนี้แหละ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวสวยเดี๋ยวต้องสวยเดี๋ยวต้องสวยเอาหัวใจให้โบ
มาต่อเลยจ้า
เดี๋ยวมงกุฎนะคะคุณแม่จะไปมอบให้นะคะวันนี้นะจ๊ะ
จบ ลองอันหนึ่ง มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมื่อวานหนูเอากุหลาบมาสองดอก
ขอบคุณมากครับ
แบงค์แบงค์กุหลาบหนึ่งพันอ่ะ
โยนต่อตังไปพัน โยนต่อตังไปพัน
เดี๋ยวลืม
โอ้โหนี่หรือบางกอกฮิตกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า
ตอบให้หมด เรานี่ขี้โกงนะ
รถราแล่นกันวุ่นวายมาก็ปลูก
นึกขึ้นได้ไงว่าหยิบกุหลาบมา
รักตังไม่ถูกหวยแล้ว
ควายฝูงวัวบ้านนา
เอาขึ้น
ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิ
แม่คะข้าวต้มมัดหนูไม่เดินเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะตอนนี้หนูได้อยู่สามพันสองร้อยแม่ลุ้นหวยกันอยู่หรอ
นมา ตอนแกบอก
ส่วนหนูลุ้นค่ะข้าวต้มมัดนะ
มาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง อย่าอากติเดี๋ยวคนมากอกก็จะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นะ โอ้ย ตอนโกหกฉันเดินเหงื่อตกก็มองซ้ายขวา
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะคะขึ้นแล้วนะจ๊ะ
ไม่เจอเลยอากติหรือคนมากอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา
แล้วก็ให้แม่จิตรภานะคะเป็นตัวแทนมอบกุหลาบของทุกท่านนะคะแล้วก็
โอ้โห
ผีเสื้อแม่นิตยาด้วยนะคะทีเดียวเลยนะจ๊ะ
นี่ บางกอกฮิตกับบ้านนอกหลายศอกหลายว่า
ขอบคุณนะคะ
รถราแล่นกันวุ่นวายมาบอกปลูกควายปลูกวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไป
แม่พรหนึ่งร้อยขอบคุณนะคะ
ก็เดิ นมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายผู้ชายไม่อายใจกล้า เถียงกันอยู่เถียงกันอยู่มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงได้ผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายได้คนเป็นบ้านชิงฟ้าผ่า
เดี๋ยวจับ
โอ้โหนี่หรือเปล่าแม่กดผิดกลุ่มแม่ผิดกลุ่ม
แดงพี่บีสองร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
ปวดหัว อันนี้เอาเอาแม่กดสีขาวสีขาว
นะได้มาจาก เก็ต
โอเคนะ
ให้ใครมา
โบส่งมาให้
เดี๋ยวแล้วเกินนะ
มาให้อันมาจากภูเก็ตอ่ะ
ถ้าถ่ายรูปได้นี้แจ๋วอ่ะ
เขาให้ในที่งานภูเก็ต
อันนี้เรากลับไปดูนั่น
นะ ขอบคุณครับ
เราไม่มีถุงอะไรเนาะ
แล้วถุงใส่อะไร
เพลงเพลงไม่ต้องร้องแล้วเมื่อกี้
ขอบคุณพี่บีนะจ๊ะ
โอเคจ้ะขอบคุณครับ
แม่นกแยกแยกมาลัยชลบุรีไว้นะคะ
ค่ะ
มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงจะคือผู้หญิงได้ผู้หญิงจะพูดก็พูดได้ก็จับใจใจกล้า
แม่อธิชาสองร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
คนบางกอกงงจริงผู้
หนี
มีเรื่องเล่าเหรอ
หญิงจะคือผู้หญิง
ไม่หนี
หนีใครอ่ะ
หนีไม่รู้ยอมแกงเรา
เป็นบ้าทางฟ้าผ่า
นี่มานั่งใกล้ๆนี่หาค่าข้าวต้มมัดเนี่ย
โอ้โหนี่หรือบางกอกนี้
นี่ยังไม่เดินอยู่เนี่ยได้อยู่สามพันเนี่ย
ลายว่า
หนีทางโน้นมาเจอ ทางนี้
หนูไม่ได้ว่าอะไรเลยก็ไม่ได้พูดหนูหัวเราะเฉยๆก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่รู้ไปไหนเดินไปก่อนเดิน
ยังไม่ได้พูดอะไรบอกยังไม่พูดอะไรเมื่อกี้กับล้มคนนั้นกับล้มไปลากเขา เดี๋ยวให้มาอะไรชลบุรี เป็นยัง